คือโรงงาน T&T Waste Management ที่ตำบลหนองหอยอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ตั้งแต่ยุคท่านรัฐมนตรีพิมพ์ภัทราวิชัยกุลท่านพบกับปัญหาก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสั่งให้หยุดปฏิบัติการ
แม้โรงงานจะถูกสั่งปิดและมีการดำเนินคดีกับผู้ประกอบกิจการไปแล้ว
เคสนี้เป็นเคสแรกที่ผมเข้ามาเสร็จเห็นปัญหาว่าพอสั่งหยุดแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมหยุดเขายังประกอบการอยู่ผมก็ให้เจ้าหน้าที่ไปสั่งปิด
อีกทั้งยังไม่สามารถแสดงแหล่งที่มาของวัตถุดิบได้อีก
ผมจึงใช้อำนาจในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ยกอุทธรณ์พูดง่ายๆเราปฏิเสธเราไม่ให้อุทธรณ์แล้วส่งเจ้าหน้าที่ไปปิดประกาศที่หน้าโรงงานว่ามีผลเป็นการปิดถาวร
รวมไปถึงไม่พบการขออนุญาตการนำกากอุตสาหกรรมออก
แอบลักลอบประกอบกิจการอีกเลยประสานไปที่การไฟฟ้า ตัดไฟไม่ให้สามารถประกอบกิจการได้ ยังไปต่อไฟจากโรงงานข้างๆเลยต้องตัดไฟทั้งหมดเลยในที่สุดเนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ของคดีพิเศษก็รับเคสของ T&T Waste Management เป็นคดีพิเศษมีการทำคดีพิเศษมีการส่งอัยการ มากกว่านั้นเนี่ยยังไปจับตัวการคือเจ้าของ พูดชื่อเลยก็ได้ครับคือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอเวยหรือนายพิสิทธิ์รวมไปถึงกรรมการเนี่ยนะครับมาฝากขังไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านมั่นใจว่าตั้งแต่การจับกุมจนไปถึงการดำเนินคดีเนี่ยเราไม่มีการปล่อยปละละเลย